บันนี้วันที่9มิถุนาย,ยน2568เป็นวันที่40ที่ข้าพเจ้าปนมพลคสังคัีชาขอถวายเสียงสวดสัทยายพระสูตรพระปรลิษและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจิยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของขา้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติลึกได้มีสมาธิจ,จดจอ่อในขลับยันชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเถิดหนึ่งบทกลับพระรัตนตรัยอรหังสมาสมพุทโธปะควาพุทธังปะวันตังอภิวาเทมิ สวากาโตปิพตาธโมธรรมังนาาัมมสซามิสุปฏิปันโนพระพุทธสาวบกสังโพสร้างคายนาหามิสองอดบูชาพระภัยลีพีนาตาระหังสัมมาสัมพุทโธสุจีรังปะริณิพุทโตทคุณเณริทัลมาโนธานิปารามิิจัติสัตติยาวะชีวังอหังพุทธังธรรมังสังคังสาระนังคาโตโูเชมิรัตนาแต่ยงังธรรมังจะลามิโสตินาสามอด สวดชุมนุมเทวดาสมันตาจักรวาเรสูงอัตราคันฉันตุเทวตาสัตธรรมามุนิราชัสาสุนันตุสักขมโมคะทางสักเคก,กาเมจโรเปคิริสิคาราตะเตจันตาริเควิมาเนทีเประเทจจ์คาเมตลุนา่คาหาันเนเคหาวัตุมิหิเคเตภุม,มาชยันตุเทวาชาลทธวิสเมียคะคันทัพพ้านาคาติทันตาสันติเกยังมุนีวาราวาจานาสาธโวเปสุนันตุ ธรรม,มโสนาการโออายัมพัทันตาธรรม,มโสนาการโออายัมพัทันตาธรรม,มโสนาการโออายัมพัทันตา <c oughs> สี่บทสวดบุพภะพาคณะมังร เนโมตัสสะพัะกตระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเนโมตัสสะพัะกตระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเนโมตัสสะพัะกตระหะโตสัมมาสัมพุทธะห้าบทสวดไตรสรนคมนะปาทะพุทธังสรณังคัจฉามิธรรมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปีพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปีธรรมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปีสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปีพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปีธรรมังสรณังคัจฉามิตติยัมปีสังฆังสรณังคัจฉามิ กบทสวดสัจจคิยาคาถานาถิเมสารนังอัญงพุทธโมีสารนังว่าลังเอเตนะสัจจาว่าเชนะโสติเมโหตุสัพพทานาถิเมสารนังอัญงธรรมโมเมสารนังว่าลังเอเตนะสัจจาว่าเชนะโสติเมโหตุสัพพทานาถิเมสารนังอัญงสังโคเมสารนังว่าลังเอเตนะสัจจาว่าเชนะโสติเมโหตุสัพพทาเจ็ดบทสวดติรัตนะปานามคาถา พุทางนาเมรัตนาภูตัสสาลีราจิตตังทำมังนาเมรัตนาภูต่วิสุทธิสาลังสังขังนาเมรัตนาภูตัสุสีลาทิฏฐิเอตังนาเมรัาตนังรัาตนาต่ยวะหังสัมมาสัมโมสาริตาวัตถุวิเศษภูตังอัญโยยายุตะคุณโยเข้าวะสัมปวะตังอสุมิแตยามหิปิดตัดเทวยะถาติทันเทเอกังวินา ตาทิตาเอนสามารถสัมภเวนะโลเกกทาจิตจะจเเลนจัปาตุภูตังคัมพีละยาวิสัยังอติทุสทุสทัดสัตถังวินยูหิปัติตาชาเนหิวิชายะรูปังโลกรมหิเกหิจิตกะทันจุปาลัมพณียังเกสันจิสุททุวิธิตังคุณากายะตายะนาเมหิเอวะชนะตายะ สุวิสุตตัมปิสมุตรปาะสตะตังมาสะมาณะสิส,สุดท่าปัสสาทัานังคุญยันธิกาามาสมุตตามุญญะภูมังทุกขาปรมมุจจานามุขะสรารนังคตานังปูชาละเหสุปราระมังอภิปูชเนย,ยังนิพานาสัชิกิริยายุปาทนิสะยัตถัง สัมมากิเลสามารโสทนาสิทธิยาจะสาธุหิอัทธกุสาเลหุปเสวนียังปาเนหิจาปิสารนังขมะนียเมวะตัดสมาหิตังตีระตัางสารนัง้ะตัมหะลัตตินทิวังฆะเนสุนัมสมานาปูเชมะจาปิสัสะตังสุขัสนสนาจิตตา ตัานุป,ปาลิจริยาสัทาะตาจักปุญเยนะตัฏทัสก,กเตนะสุขีพระเวมุเตเชนะตัสสะจักสัทธาปิสุวัติโหตุโยเจทะธรรมวิณยามิปะนะปมานะภูโตโลกุตตลาพิสมัยโยนิยโตสุโพชังตัดโสปนิสายะจะยายะอายัมปิโหตุวัตถุตตเยเปริจิโตสุปา สุปาสาทักกาโร8นามากาลสิทธิคาถาโยจักขุมาโมหามาลาปรกาปกัศปกัปกปกปกโทสามังวัพุโทโธสุขโตวิมุตโตมาลัสะปาสาวินิโมจะยันโตปาเปสิเขมังช่างหน้าต่างวิวนัยยังพุทธังวัลังตังาศีลสานนามามิโลกัสสะนาทังจักวินายากัจจะ ตังเตชสัสตาเตชะยะสิทธิโหตุสพันตรายาจาวินาสเมนตุธัมโมทโชโยวิยะตัสสะสันทุทันเสสิโลกัสสาวิสุทธิทมักคังนิยานิโกธรมมะทารสะทารีสาตาวะหุโหสันติกาโรสุจินโนธัมมังวรันตังศิลัสานะมามิโมหะปาราทากุปัสสันกาาหัง ปันเตชะสาเตชะยะสิทธิโหตุสัพพันตรายาจาวินาสมินตุธรรมะธรรมสัทธธรรมะเสนาสุขตานุโคโยโลกัส,สปาภูปากิเรศเชตาสันโตสยางสันตินิโยชโกจะสวาขาตัดธรรมมังวิธิตังกะโลติสังคังวลันตังศิลาสานะมามิ ทุตานุพุทธังสามัสีรละทิฏฐิตันเดชาสาเตชายะสิทธิโหตุสัพพันตรายาจาวินาสเมนตุ9น้โมบทส่วนน้โมการผัฏฐกะคาถาน้โมอรหะโตสัมมาสัมพุทธสัมมาเหสีโนน้โมอุตมะธรรมสะสวาขาตัดเสวะเตนิยทะน้โมมหาสังคสาปิวิสุทธะสีระทิฐิโนน้โมโอมาตายาลทัสสะ พระตนะตายาสาสาทุก,กังนโมโอมากาตีตัสสะตัสสะวัตถุตายาสปินโมกาลัพภาเวนะวิทนฉันตุปุปัทวานาโมกาลานุภาเวนะสุวติโหตุสัพพานะโมการาัสสะเตเชนะวิทิมหีโหมิเตชวาสิบบทสวดมหาสมัยสูตร วัมเมสุตังเอกาสมัยังพักวสักเกสุมวิหารติกาเปโวรถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเกนาสัติปัจมัตเตหิ พิกุสังเตหิสัพเพเหวาาอรหันเตหิทัสสหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันสนิปติตาโหติภควันตังทัศนายะพิกุสังคัจอ,อจัตตโขจตุน,นังสุทาวาสกายิการนางเทวานางเอตตะ,ะท้โหสิอยยมโคภควาสเกสุวิหารติกาปิลวถุสมีมหาวาเนมหาตาพิกุสังเตนะสัตทีปัญจมาเตหิพิกุสังเตหิสัพเพเหวาาอรหันเตหิ ทัสหิจโลกาทตาตูหิเทวตาเยปุเยนะสั่นนิปติตาโหติปะขวันตังทัศนายาปิกุสังกัจยานูนามยปิตเยนะปะขวาเตนุปสาังกเมยามะอุปสังกมิตวาปะขวัตโตสันติเกป,กปกาเจกคาถาปาเสยยามาติอตโคตาเทวตาเสยยาตาปินามะพระวาปุริโสสมิธิตังวาภาหังภาษาเลยยะภาษาลิตังวาภาหังสังมิเชยยะเอวะเมวะ สุทาวาเสสุเทเวสุอัตตาหิตาพระคัโตปุระโตปาตุระหังสุอัจัโขตาเทวตาพระควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัจัตสุงเอกมันตังทิตาโขเอกเทวตาพระควโตสันติเกอิมังคาถักอาาสิมหาสัมมโยควรนสมิงเทวกายาสมาคตาอคตัมมห์อิมังธรรมมสมมยยัง ภิกตาเยวะอัปปาราชิตสังคันติอัตโคอัปปาราเทวตาภะคะวโตสันติเกอีมังคาถังอภาสิตตัตตาพิกโวสมาถังสุงจิตตะอัปโนชุกะมักังสุสารถิวเนตานิกาเหตวะอินทาริยานิรักขันติปัติตาติอัตโกอัปปาราเทวตาภะคะวโตสันติเกอีมังคาถังอภาสิตเชตวะเกีรามเชตวะปรีฆังอินทากิรังโอหัจมเนสะโอหัจมเม ชาเตจารติวิสุทธาวิมาราจขูมาตาสุทันตสุาาสูานาคาติอัตโขอัปปารารเทวตาภควโตสันติเกอีกมังคาถังอภาสิเยเกจิตพุทธังสระนังคตาเสนาเตเขมีสันติอป,ปัยยะภูมิปหายะมนุษสังเทหังเทวากายะปาริปุเรสันติติอัตโขภควาพิกขูอามันเตสีเยปุเยนาพิขเวทสัสสุโลมธา,าตูสุเทวตาสันนิปต,ติตาโหติตถาคตัง ภาษานายาพิคุสังจะเยปิเตพิขเวอเฮสุงอติตมัทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตัลมาเยวะเทวตาสันนิปฏติตาอเฮสุงเสยยะทาปิไมยะหังเอตัลหิเจเยปิเตพิขเวพระวิสัติอนาคตมัทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปลมาเยวะเทวตาสันนิปฏติตาพระวิสันติเสยยะทาปิมมยะหังเอตัลหิ อาจิกิสามีพิกเวเทวกายานางนามามิกิตติยสามีพิกเวเทวกายานางนามามิเทศิษส,สามีพิกเวเทวกายานางนามามิตังสุนาทะสาธุกรรมนาสิกาโลทา่าสาพาศิษสามีติเอวัมพันเตติโคเตพิภูพระปวะโตปัญจโสสุพะคขวาเอตัทโวจัก สีโลกะมนุษย์กัสสามิยะถาภุมมาจัตธาสิตาเยสิกาขีริคัมพลังปะหิตตาสมาหิตาปุถูสีหาวาสาลีนาโลมหังสาพิสัมพุโธโอโทาตะนะมะสาพุทธสุทธาวิปสัสสนนมนาวิลาปิโยปัสปัจสปจสเตยตัตวาวะเนกาปิโลวัตเวตโตอามันตยิสัทธาสาวเกาสาสาเนระเตเท,ทวกายาอภิกันตาเตวิชานาทะพิกโว เตจะอัตตปัปมก,กัลุงสุตตะวาพุทธะสัสาสานางังเตสัมปาตุระหุงยานัอ่ามนุสยานะมัทอ่ามนุสยานะทัสสะนังทัเปเกสัตถมะทัคุงสหัสสังอัทสัตตาริงสัตตังเอเกสหัสสานังอ่มนุสยานะมัทสุอัปเปเกน,น,นันตมาทะทัคุงที่สาสพ,พาพุทธะอาหุงตัดจ,จะสพ,พาอภิญญ,ญายะวะวะกิตวานังจักูุมาตะโตอมันตยิาสัทธาสาวะเกสาสสเนระเต เทวกายาพิกันตาเตวิชานาทพิกาโวเยโวหังกิตยิสามิขิราหิอนุปุพพโสสัตตสหสาวะยกขาภุมมากาบิลวัทวะอิทิมันโตชุติมันโตวะนาวันโตยะสันสีโนโมทะมานาอภิการมุงพี่ขุนนางสมิติงวะนางชาตสหัสสาเหมาวตายะขานานันตวัดนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวะนาวันโตยะสันสีโนโมทะมานาอภิการมุงพี่ขุนนางสมิติงวะนาง สาตาคิลาจิสหัสายะขานานันตวัตนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยะสันสีโนโมทมานาอภิกามุงพิภุนาสมิติงวานังอิเจเตโสราสัสหัสายะขานานันตวัตนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยะสันสีโนโมทมานาอภิกามุงพิภุนาสมิติงวานังเวสามิตาปัจจสตายะขานานันตวัตนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยะสันสีโนโมทมานาอภิกามุงพิภุนาสมิติงวานัง คุมพิโลราชะกะอิโกเวปุรษานิเวสนะพิญโยนางสตัตตสหสังยักขานางไปยิรูกปาสติคุมพิโลราชะกะอิโกสโสปาคัสมิติงว่านางปุริมัจจะที่สังราชาทัตตะลโถปาษาสติ พันธพานังอธิปฏิมหาลาชายาสันสิโสปุตตาปิตัสสะพะหะวินทนามามหาะละอิทิมันโตชุติมันโตวะนาวันโตยาสันสีโนโมทัมานาอภิกามุภพิขุนาสมิติงว่านังท้กยขินะจัตที่สังราชาวิรุละโหตับภาษาสติกุมพันธานังอธิปติมหาลาชายาสันสิโสปุตตาปิตัสสะพะหววินทานามามหาะละอิทิมันโตชุติมันโตวะนาวันโตยาสันสีโนโมทัมานาอภิกามุภพิขุนาสมิติงว่านัง ปชิมมจัตที่สังราชาวิรูปโคภาษาสตินาคานังอธิปติมหาราชาย,ยาสันติตโสปุตตาปิตสัสสะพระหโวอ,อินทานาามามหาภละอิทิมันตโตชุติมันตโตวันนาวัน,วนตโตยาสันสีโนโมทามานาอภิการมุงพิขุนางสาม,มิติงวะนางปุตตาละจัตที่สังราชากุวเวโลตัปภาษาสติยกขานังอธิปติมหาราชาย,ยาสันติตโสปุตตาปิตสัสสะพระหโว อินทานามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตว,วันนาว,วันโตยะสันสีโนโมทะมานาอาพิกามุงพี่ขุนนางสมิติงว่านางปุ้ยมาที่สังทตละลัทโธทักขี่เนนะวิรูรหะโกปชิเมนะวิรูปะโกกุเวโลอ,อุตรังที่สังจตาโลเตมหาราชาสมันตาจตุโลที่สา,าทัทธันละมานอาอัทาสุงวนเนกาปิลวัทเวตะเตสัมมายาวินโนทาสาอาคูวะจนิกาสทามายา บุเตทุวเตทุวิภูจะวิภูโตสาหจันทโนกา마เสธโถจะกินนุคันทุนิคันทุจะานาโตโอบะมัโยจะเทวสุโตจะมาตาริจิตแต่เสโโจะคันทัพโนาโราชาชโนสโภอาคูนาโรดาชาชโนสะโภอาคูปัจจสิโคเจวติมพระลูสุริยวัชสาเอเตจันเยจะราชาโนคันทัพพาสหะลาชุกพิโมทมานาอภิการมุญพขุนาสมิติงว่านา อาถากูนาภาษานาคาเวสาลาสหาตัชากากรมพลัสตลาอาคูปายาคาสหายาติพิยาหุนาถาตัดลัทธาจะอาคูนาคายสังสิโนเอลาวโนมหานาโคโสงปาคาัสมิติงว่านางเยนาคาลาเชสหาสาหาลาติทิพาธิชาปักขีวิสุทธจักผูเวหายาสาเตวนาพชาัตตา จิตลาสุปันาอิติเตสะนามังอภยันตธานาคาลาชานามาสีสุปันาโตเขมมะกาศีพุทธสรนหาหิวาใจหิอุปวะไหยันตานาคาสุปันาสารนามะกังสุพุทังชิตาวชีรหัตเถนะสมุทังอสุลาสิตาพาตโลวาสวเสเตอิทิมันโตยะสังสซโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุลาธานเวขาเวปจิตติสุจิตติจักปะหาราโทนมูจิสหัสตัดจัก พระลิงปุตตานังสัพเพเวโรจนามกาสันในยยะหิตวาพระลิงเสนาลาหูพัทธมูปาขามุงสมโยธานิพันธันเตพิขุนาสมิติงว่านังอาโปจเทวาปัตตวีจเทโชวาโยตาทาขามุงว่าลนาวรุลนาเทวาสมโมจะยะสะาสาส,าส,าสาหาเมตตาการุณากายิกาอาภูเทวายะสันสิโนทเสเตทัศธากายาสาเพนา,นานันตวันนิโน อิที่มันโตชุติมันโตว,วันนาว,วันโตยะสันสีโนโมทะมานาอาภิกามุงภิกขุนางสมิติงวะนางเวทูจะเทวาสหาริจะสมาจะทุเวยะมาจันทันสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรคิตาสุริยสูปนิสาเทวาปุริะมาคูปุรคิตานักขัตตานิปุริะปุรคิตวาอาคูมันทวลาหกาวะสุนางวาสโวเศโถสักโปาคะปุรินทโท ท่าเสเตท่าสทากายาสเพนานันตวัณน,นิโนอิติมันโตชุติมันโตว,วันนวันโตยะสันสีโนโมทะมานะอภิการมุงวิขุนาะนสม,มิติงว่านางอัฐาคูสหภูเทวาชละมักขิสิกขา,า,าลิวะอริทากาจะโรชาจะอุม,มามูบุพันนิพาสีโนวลรุนาสหาธรรมาจะอัตุตาจะอเนชากาสุเลยยะลุจิลาอาคูอาคูาควาสาวะเนสีโน ทาเสเตทะสัทธากายาสเพนนานันตว,วัฏน,นิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสันสีโนโมทมานาอภิกามุงพิจุนางสมิติงว่านางสมานามหาสมานามนุษสามนุษสุตตมาคิดาปัทูสิกาอาคูอาคูาคมนโนป,ปัทูสิกาอัฏฐาคูหะระโยเทวาเยจโลหิตวาสีโนปาลคามหาปาลคาอาคูทเทวยยายะส,สันสีโนถ้าเสเตทะสัทธากายาสเพนานันตวัฏนิโนอิทิมันโตชุติมันโต วันนาวันโตยะสันสีโนโมทามานาอาภิกาภุมิภูุน,นาสมิติงวันนาสุกากาลุมหาอารุณาอาคูเวคณา,าสาสหาโอทาตขยยหาปามโมคาอาคูเทวาวิจักขนาสถามันตาหาลักขาชา,ม,ามิสกาจะยะสันสีนโนท่านได้ยังอาคาปาชุนโนโยทิสาอาภิวัตติท่สเสตเทท่สทากายาสเพนาน,นันตวัดนินโนอิทิมันโตชุติมันโตว,วันนาวันโตยะสันสีโนโมทามานาอาภิกามุมิภูตน,นาสมิติงวันนา เขมิยาตุสิตายามากัตตกาจายสันสีโนสัมพิตกามา拉เศฐาโชตินามาจารสวานิมณรติโนอาคูอัฐาคูบาลนิมิตาทัศเสตทัศธากายาสเพนนานันตวัดนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวะนาวันโตยัสันสีโนโมทามานาอภิกรมุงภิขุนางสมวิติงวะนาง สัทเทเทเทวนิกายาสเพนานันตะวัตนินโนนามนวเยนะอักัญชุงเยจันเยสทัททิสาสหาปะวุทธ,ธชาติมัคขีลังโอขตินนัมนาสะวะทะาเขโมขะตาลังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุพรามาประมมตโตจัอุตตาอิทิมตโตสหสันนงังกุมาโลติสโจสจะโสปาคัสมิติงวะนางสหัสพัมมะโลกานังมหาพรมาทิติทัติ พิติตติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยะสังสิโสทัศเสติอิสระอาภูปเจกวาสาวัตติโนเตสันจะมัชโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจัสปีอภิกันเตสินเทเทเวสพามะเกมาลาเสนาอภิการมิปัสสะกันนะหะสะมันที่ยังเอทักคันนะหาทะพันธะทะลาเคนะพันธมันทุโวสมันตาปริวาเรทะมาโวมุจิทัโกจินัง ติดติดัดดทธามหาเสโนกันนะหะเสนาอปเปสัยิปานินาทัาตตะละมหาหัจาักสารังกตวานะเพระวังยะถาปวุสโกเมโกทนายันโตวสวิชุโกตท,ทาสโสปปจจุทาวัติสังกุโตอัสัยังวเสตัดจักสพางอภิญญายวะวะคิตวานะาจาักผู้มาแตโตอามันแต,นตยิสัทธาสาวเกศาสเนลเตมาราเสนาอภิกันตาเตวิชานาภะ พิขาวเตจะตับปมะกุลุงสุตวาพุทธะศาสนังวิตลาเคหิตปักกามงเนสังโลมัมปิอิชยุงสักเพวิชิตะสังคามาพยาตีตายะสันสีโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเปชเนสุตาติ 11. บทสวดมังคละสุตังอาเสวนาจะพาลานังปฏิตานันจาก เสวนาปูชาจะปูชานียานางเอตัมมังขลัลลุมตัมังปฏิรูปะ,ปะเทสะวาโสจะปุเพจกักตัญยุตะกะตะัยุตตะกะปุญญาตาอัตตะสัมมาปะนิทิจะเอตัมมังขลัลลุมตัมังพาหุสัจจันสัจจันจะสิป,ปัญจะวินโยจะสุสิกขิโตสุภาสิตาจะยาวาจะเอตัมมังขลัลลุมตัมมัง มาตาปิตุอุปทานังอุปุตกาลัสสะสังฆะโหอนาคุละอนาคุลาจกรรม,มันตาเอตัมมังขลามุตตมังทานันจะธรรมจาริยาจายาตการันจะสังฆะโหอนาวชานิกรรม,มานิเอตัมมังขลามุตตะมังอารตีวิรตีปา,ปาปามัชปานาจะสัญญาโมอัปปมาโทจะธรรมเมสุเอตัมมังขลมามุตตมัง คะลโวจะนิวาโตจะสันตุทีจะกตัญยุตากาเลนะธรรมมสาวนางเอตัมมังขัลมุตมังขันตีจะโศวะจันสัตจัดสัตาสามารถนานันจะทัสสะนางกาเลนะธรรมมสากัจฉาเอตัมมังขัลมุตมังกัปโจะธพรมจะอริยะจะอริยะสัจจานะทัสสะนางนิพพานะสัจชิกิริยาจะเอตัมมังขัลมุตมัง ทัสสะโลกะธรรมเมหิจิตตังยะสะนกกรรมปติอโศกังวิชาลังเขมังเอตัมมังขลมุตตมังเอตานิเอตาทิสานิกตวาณะสัพพันธามปราชิตาสัพพันทะโสถิงคันฉันติตันเตสังมังคลมุตตมังสิบสองบทส่วนรัตนะปาริตยังกิจจิวินตัง อิทะวาหุรังวาสักเเคสุวายังรัตตนังปณีตังณโนสัมมังอัตถิตตถาคะเตนะอิธรรมปิพุทเทรัตตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวติโหตุท้ายังวิราคังอามาตังปณีตังยะทัชคาศักยะมุนีสมาหิตโตณเตนะธรรมเมนะสมันติสมาติกิจจิอิธรรมปิธรรมเเมสารณะ อิธรรมปิธรรมเมรัตตานังปณีตังเอเตนะสจเจนะสุวัติโหตุยํพุทธเศธโถปริวานัยสุจริงสมาธิมานตาลิกัญญะมาหุสมาธินาเอเตนเตนะสโมนะวิชติอิธรรมปิธรรมเมรัตตานังปณีตังเอเตนะสจเจนะสุวัติโหตุเยปุคลาอัฏฐสตังปสสันธาจะตาลิเอตานิยุคานิโหติ เตทักกินายาสุขตัสสะสาวกาเอเตสุกินานิมหัพพลานิอิทัมปิสังเคระตะนางปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวติหูตุเยสุป,ปยุตตามานสา,าทัพเหนะนิกามิโนโคตัมมะสาสะนำหิเตปฏิปัตามะอะมะตังวิไคหะรัทธามุตธานิพุติง พุชามานาอิธรรมปิสังเคระตะนางปณีตาเอเตนะสัจเจนะสุวติหงตกขีน่นางปุรานังณวังนัตถิสัมภวังวิรัตตจิตตายะติเกศพระวสมิงเตขี่ณพีชาอาวิุณหิฉันทานิพันติทีลายะถายยัมปทีโปอิธรรมปิสังเคระตะนางปณีตาเอเตนะสัจเจนะสุวติหุตก13บทสวดธรรมบทสหัสวรรษ อัตตาหาเวชิตังเสยโยยาจายังอิตาลาปชาอัตตะทาตันตสะโปสสานิจังสัญญาตาจาริโนเนวะเทโณนัันทโพนะมาโลสหะพรมุนาชิตังอป,ปะชิตังกะยิลาตัฐาลูปัสานตุโน14บส่ทสวดเกตบุุตสูตรภาสีตมิทางเนณพะกวตาชาณตาปัสตาอารหตา สัมมาสัมพุทเทนะเอทะตุงเหมาอนุสเเวนะมาปะลัมปะปะลัมมะปะลายะมาอิติกิลายะมาปิตะกะสัมปทานีนะมาตักกะเหตุมานนยคะเหนะมาอากาละปะลิวิตะเกนะมาทิทินิชานักขันติยามาคำพะรูป,ปะ ายะมาสัมโนโนคลุยะธาตุเมเหอตตนาวะชาเนยญาทะอิเมธรรมาอกุศลาอิเมธรรมาสาวาัจชฌอิเมธรรมาวินยูคะะหิตาอิเมธรรมาสมันตาสมาธินานะอัะหิตายะทุกขายะสังวัตติอะัะตุเมเหะปะชะปะชะเฮยญาทะยะถา ตุมเหอตตะนาวชาเนยธาอิเมธรรมาบุสลาอิเมธรรมาอนาวชาอิเมธรรมาวิญยูปัสนธาอิเมธรรมาสมันตาสมาธินาหิตายะสุขายะสังวัตตันติอัะตุเมเหอุปสัมปัชะวิหะเลยาถาติสิบสิบสิบห้าบทสูตรอุปนิยสูตรอุปนณิยติชีวิตมัมปมายุงชลูปณีกัสสนะสันตินาตาตานา เอตังพยังมะระเนเปขมาโนบุญญานิกะยิรานทะสุขขาวหานิปนุนญยติชีวิตะมามปมายังเชลรูปณีตัสสะนะสันติตานาเอตังพยังมะระเนเปขมาโนโลกามิสังปชาเหส,ส,สันติเปกโขโยทากายเยนะสังยะโมวาจาย,ยะอุทเจตสสตังตัสสะเปตัสสะสุขขายะโหติยังชีวะ มาโนกับปะปะกะโรติปุญญธทมโมหะเวรักคติรรมะจารีทมโมสุริสุจินโนสุข้ามาวะหาติเอสานิสังโสธรมเมสุจินเนนะทุกขติงขันชติธรรมมะจารีสเพสังขาราอานิจจติยักฐานยะ,ยะปัญญายะปัสสติอาทานิพินทติทุกเขเอสัมโควิสุทธิยา สัพเพสังขาราทุกขติยะาปัญญ,ญายปสติอัฏฐะนิพินทติทุกเข achieve. เอสมามมคโควิสุทธิยาสัพเพธรรมาอนันตาติยะถาปัญญ,ญายปสติอัฏฐะนิพินทติทุกเข achieve. เอสมามมคโควิสุทธิยา 16. สาิบหกบทสวดอัฏฐอปันนักชาดกปันนักกันทานะเมเกทุติยังอาคุมตักกิกาเอตะธัญญยาเยมทาวีตังคันหายะอปันนัอปันนกกัง พาหุเวสารนางยันติปัพพตานิวาน,านิจะมาลามลุขัดเจตยานิมนุษษาพยะตัดชิตาเนตังโขสารนางเขมังเนตังสารนามุตตังเนตังสารนามาคัมมะสัพพทุกขาปามุจติโยจะพุทธจะธรรมะจะสังคัจะสารนางขาโตปุจจตาลิอริยะสจานิสัมมัญญายะปัสติทุกขังทุกขัสม,มุตปาทางัง ทุกขสา,าจากาติอตติกามังอริยาจาะจะอัตถกิกังทุกขูปะสามารถคามินังเอตังโขสารนังเขมังเอตังสรารณมุตตามังเอตังสรารนมาคัมมะสัพพะทุกขะปะมุจจติ17บเบทสวดพันเทกา